เจ้าของยายหลักไหม
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้ยายกายบ้านทุ่งเนาะค่ะพาพี่น้องมาเบิ่ง ผ้าไหมที่ว่าตัดออกแล้วเนาะค่ะทอแล้วตัดแล้วเนาะค่ะ มาเบิ่งเนาะค่ะก็มาเห็นอันนี้ก่อนเนาะค่ะเพิ่น ไอ้ไอ้คัดไว้เนาะค่ะเส้นไหมพัดไว้เพื่อสิเฮ็ด เพื่อเส้นยืนเนาะค่ะ
อืม
นี่ค่ะ
ของเฮ็ดใหม่
เฮ็ดแบบนี้ค่ะเฮ็ดไว้แบบนี้ค่ะ ก็สิเฮ็ดใหม่อีกเนาะค่ะเพราะว่าอันก้อนแล้วไปแล้วตัดแล้วเนาะค่ะ อันนี้เฮ็ด คัดไว้เป็นเส้นยืนเนาะค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้ลงสียังบ่ทันได้พร้อมเฮ็ดบ่ทันแล้วเนาะค่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆอยู่ เนาะค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆอยู่ นี่ล่ะกำลังสิคัดสรรให้มันเส้นงามเท่อกันเนาะค่ะ
หัวข่อยทางนั้นก็แห้งแก่
อืม
ทาย
นี่ค่ะ เฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะตัดออกไป แล้ว รอบหนึ่งแล้วก็มาเฮ็ดใหม่อีกอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ
แกงแกะขี้
อันนี้แกงไหม
แกงแกะขี้
แกะขี้ไหมออกเนาะค่ะ
อืมหัวหมัดหัวแม่งคันมันงามก็บ่ได้แกะ
ขี้ อันน้อยๆ ค่ะ
คันคันมันบ่งามเราก็ได้แกะเรื่อยอันคันมันงามเราก็แกงเอาจั่งซี้ล่ะให้มันหันแกงให้มันหัน
ให้เส้นมันหันให้เส้นมันงาม
อืมให้มันเรียวมันงามบ่โพกบ่คุย
เส้นสิบ่ได้ พกขึ้นเนาะค่ะ
อืมเป็นเรียบ นี่พอสีจั่งเอาออก
นี่ค่ะ นี่ค่ะเฮ็ดไว้ใส่ ไอ้ท่อนั่นล่ะว่าไว้เนาะค่ะ
อืมใส่โบกไหมนี่ล่ะเพิ่นเอิ้นโบกไหม
เพิ่นเอิ้นโบกไหมเพิ่นก็ตัดเอาท่ออืม
ตัดเอาทอซี พี ซี นี่ล่ะ
พี วี ซี มาเฮ็ด เพิ่นแต่ก่อนนี่เอาไม้ไผ่เนาะ
แต่ก่อนไม้ไผ่ ไม้ไผ่มันมีโบกน้อยโบกใหญ่มันเข้า อัน หลักหลานี่ยาก มันบ่คืออันนี้อันนี้มันโบกกว้าง
อันนี้มันกว้างมันมันตัดได้อันเดียวบ่ต้องได้ปรับออกปรับเข้าเนาะ
หูมันกว้าง แม่น
อืม อืมเฮ็ดจั่งซี้ล่ะเฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะ เส้นไหม กว่าว่ามันสิงามเนาะเฮ็ดที่ว่าสิได้เส้นเท่ากันเนาะค่ะ คัดสรรออกมาเนาะค่ะ
เฮ็ดจั่งซี้แหล้วโดนอยู่ตัวสิแล้ว มัน
แล้วสิ
สิได้เฮาแกะออก
มาเบิ่งอันที่ทอออกแล้วตัดออกแล้วเนาะค่ะ ตัดออกแล้วเนาะค่ะก็ ขายไปแล้วก็มีนะคะสิเบิดแล้วค่ะขายไปแล้วก็ เบิดบ่คือว่า
ผู้ใดเพิ่นสั่งไว้เพิ่นก็มาเอา
อืม คือว่าตัดแล้วเพิ่นก็ มาเอาเลยโทรว่าแล้วแล้วจั่งซี้เพิ่นก็มาเอาเลยเนาะค่ะจ่ายเงินพร้อมแล้วมาเอาเลยเนาะค่ะเอาเงินมาจ่ายพร้อมเนาะค่ะ เพิ่นก็แล้ว เรียบร้อยผู้ใดมักอันใดเพิ่นก็สั่งใหม่อีกต่อไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ค่ะของยาย แถวหรือว่าของป้าแถวนี่ล่ะค่ะ ค่ะมาเบิ่งค่ะเส้นไอ้ไอ้ผ้า ที่เฮ็ดแล้วเนาะค่ะ
ดึงลายมีขอให้เพิ่นเบิ่ง
นี่ค่ะ
มีใหม่ๆ
นี่เฮ็ดแล้วเนาะค่ะ เป็นลายมีที่เฮ็ดแล้วบ่ได้พื้อออกมาเบิ่งดอกค่ะ เบิ่งจั่งซี้ล่ะ
คือบ่
เบิ่งจั่งซี้ล่ะก็งามคือกัน
เบิ่งจัง เออเบิ่งจังซั่นล่ะก็เห็นอยู่ดอก
ค่ะ นี่
แต่ว่าสิไปซื้อมีขอให้เบิ่งอยู่ผืนใหญ่ผืนกว้าง
นี่ค่ะ ก็อันเพิ่นล้วนแล้วแต่เพิ่นจองไว้แล้วเนาะค่ะนี่รอรอไว้ รอท่าเจ้าของมาเอาเนาะค่ะก็เลยพามาเบิ่งก่อนเนาะค่ะพามาเบิ่ง พามาเบิ่งเพิ่นจองแล้วล่ะค่ะ มีคนจองไว้แล้ว เดี๋ยวเพิ่นก็สิมาเอาแล้วค่ะ อืม อันนี้เป็นมีหยังกับป่านี่ถืออยู่นี่
อันนี้มีขอสิริวัณวลีอันนี้
สิริวัลเนาะค่ะ
นี่เขาก็ตัดออกนะมันเป็นชุดอยู่นี่ค่ะสองผืนอยู่นี่สองผืน
เป็น โอ้เป็นเป็นชุดเด้นี่ค่ะ
สองผืน
ตัดเสื้อตัดตัดเป็นชุดนั่นล่ะนี่ เป็นสองผืนเนาะค่ะนี่
ผืนใหญ่ผืนกว้างเด้เบิ่งสิพื้นให้เบิ่ง นี่
เป็นชุด
เป็นผืนลงมัน ผืนกว้างคักเด้
สีงามลายงาม
สีน้ำตาล
อืม
เนาะงามเด่น
งามงาม
มันบ่งามเด่น
อืมงามอีหลี
เออมันนุ่งเขาแบบมันจะงามเด่น
อืมคนขาวๆนุ่งแฮ่งงามคัก อืมงามคัก
นี่มัน
เนี่ย
สีน้ำตาล
งามอีหลี
ยังอยู่เด้ออันนี้
อันนี้พื้นนี้ยังอยู่นะคะยังอยู่
เออชุดนี้ยัง
อืมยังอยู่เป็นชุดเนาะค่ะ
เพราะว่าตัดออกไหม
อันนี้
มันมันสุดเสียสีโอ้ยมันจะงาม
เพิ่งเพิ่งตัดใหม่เนาะค่ะเพิ่งตัดใหม่
เพิ่งตัดเมื่อวานนี่
ยังอยู่ยังอยู่ละว่ายังบ่ทันมีคน เอาแต่ว่าหมู่เพิ่นเอาเพิ่นก็เอาไปแล้วเนาะค่ะ จะเป็น
เพิ่นเอาเพิ่นก็เอาไปแล้ว
นี่ค่ะ นี่ก็ก็มีลายเดียวกันเนาะค่ะสิริวัณวลีคือกัน
มีลายเดียวกัน
สีนี่ก็
ก็แต่ว่าเป็นสีหนึ่งอีกเนาะค่ะ
สี จักหน่อยมันมีมันบ่ชัดคืออันนั้นเด้อ
ค่ะ ค่ะ
อืม
งามคือกันงามอีกแบบหนึ่งงามคนละแบบ
มันเป็นสีส้ม
ค่ะ
อันนี้มันเป็นสีโอรสตั้ง
งามเหลี่ยมดีคัก
สีน้ำตาลตั้งด้วยโอรสมันเลยออกแบบนี้
คือตัดสุดนี่มันงามคัก สุดเสียผ้าผู้หญิง
นี่ก็สองผืนคือกันได้สินกับเสีย
ได้ เป็น
ได้กระโปรงกับเสีย
กระโปรงแล้วก็เสื้อเนาะค่ะ
เป็นสินสำเร็จกับเสียเสีย
เป็นชุด เนาะค่ะ เป็นชุด
มันเต็มสองเม็ดเต็ม
ชุด
ชุดหนึ่ง
สองเม็ด
ชุดหนึ่งราคาเท่าใดเนาะ
ว่าชุดหนึ่งโลด
ป้า
ชุดหนึ่งก็ราคาประมาณนั้น อันเว้าตามธรรมศาสตร์เนาะ
อืม
ป้าบ่เอารัดเอาเปรียบอันนี้คันส่งร้านก็ผืนละสองพันผืนละสี่พันนั่นเถอะ
อืมอืม
คันส่งเว้าราคาส่งเด้นี่
อืม
คันเว้าละ
เอาราคาส่งชุดละสี่พัน
อืม คันห้าสิขายไปทางไกลก็บวกค่าส่งเขานำจักหน่อยเนี่ยก็ได้ดอกเนาะบ่หลายดอกค่ะ
ธรรมดาขายไปทางไกลเนาะค่ะ เลาก็บอกว่า
เออ
บวกค่าส่งให้นำแหน่ว่าซั้นเนาะค่ะ
เออก็สี่พันห้าจั่งซี้ล่ะ
ค่ะก็ก็ส่งแบบนี้ล่ะค่ะ ก็บวกค่าส่งตลอดนั่นถึงทางไกลเพิ่นมาเอาก็บวกค่าส่งให้จั่งซี้ล่ะค่ะ
ส่งแบบนี้ล่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะค่ะนี่ล่ะมันงามคักเด้
นี่ โอ้ยงามอีหลี
ตรงบักใหญ่เด้
อืม
บ่มีบ่หยังดอกว่ามันสิบ่พอมีจักสินั่น
งามขนาดเลย นี่ค่ะ นี่ นี่ยังอยู่บ่ทันมีคน
ค่ะเขาก็ตัดอันนี้ค่ะเขาก็ตัดออกว่างว่าง
บ่ทันมีคนเอาแต่ว่าก็เอาไปแล้วคือกันเนาะค่ะแต่ว่าผืนนี้ยังยังอยู่
สองสองชุดนี่ยังอยู่สองชุด
ยังอยู่ค่ะ สองสองชุดนี่ล่ะชุดนี้
เพราะว่าชุดหนึ่งเพิ่นก็เอาไปแล้ว
กับชุดนี้ค่ะ
ผูกนี่มีสามชุด
กับชุดนี้ ค่ะยังอยู่ค่ะ
เพิ่นก็
ขายไปแล้วสามชุดเนาะค่ะพี่น้องเหลืออยู่สองเนาะค่ะ
เหลืออยู่สองให้เรียกเพิ่นเรียกสีเอาละมีลายเดียวกัน
ค่ะ เออ
แล้วแต่ไผสิมัก
มันมันงามทุกสี งามทุกสี
แล้วแต่ไผสิมักสีใด
เพิ่นก็คนผู้เพิ่นเอาไปก่อนเพิ่นก็เสียดายผืนนี้คือกัน
เออเสียดายพื้นนี้พื้นนั่นอยู่
เพิ่นเอาผืนนี้เพิ่นก็เสียดายผืนนี้
ว่าให้เขาขึ้นเพิ่นสิขายเขามาเอาบ่
อืม <laughs> ผู้เพิ่นเอาก่อนก็ได้เอาผืนหนึ่งก็เสียดายผืนหนึ่งเอาชุดหนึ่งก็เสียดายชุดหนึ่ง ลายเดียวเดียวกันแต่ว่ามันคนละสี
มันคนละสี
ค่ะคนละสีงามไปคนละแบบ
มาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
ค่ะผู้ใดอยากได้เนาะค่ะหรือว่าสนใจ <laughs> สนใจอยากได้เนาะค่ะ ก็บ่แพงค่ะสี่พันเนาะค่ะสี่พัน
ติดต่อเด้อจ้ะ สี่พัน
ส่งทางไกลเนาะค่ะบวก
บวกจักหน่อย
บวกค่าส่งให้นำจักเล็กจักน้อยก็ได้เนาะค่ะ ค่าส่งให้นำแหน่ ก็ได้เนาะค่ะก็ขายจั่งซี้ล่ะ
อันนี้เป็น เป็นราคาถือคักแล้วเด้นี่โอเรียงราคาตรงร้านให้เพิ่นฟังซื่อ แต่ธรรมดาเฮาก็ขาย ตรงละสองพันห้าชุดหนึ่งก็สี่พัน
ค่ะนี่เว้าราคาส่งร้านเนาะ
ห้าพัน บอกราคาตรงให้ฟังซื่อๆ
ค่ะ
บอกตามชื่อ
ค่ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ถ้าโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สิพามาเบิ่งใหม่ค่ะ
กำลังสิเตรียมหูกใหม่อีกอยู่
กำลังสิอั่นเฮ็ดเส้นไหมอีกใหม่อยู่เนาะค่ะ ค่ะเฮ็ด ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า
ของยายหลัดหมัดมีกับเบิ่งของเล่าอยู่ เขาเจ้าก็ไปเฮ็ดขาย